ำเร็จในทุกด้าน นะเมื่อเราทำสิ่งที่ดี ความดีมันก็ตอบสนองมาให้กับเราเสมอ เมื่อเราเสียสละ เรากลับเป็นผู้ได้ ไม่ใช่เพราะว่าเราเสียสละเพื่อเราจะได้นะครับ เราไม่ได้คิดอย่างนั้นเราเสียสละเราอยากจะให้คนอื่นช่วยเหลือคนอื่นแต่เรากลับได้ตลอดเวลา ทุกวันนี้นะครับผมสร้างโรงเรียนทำโรงเรียนขึ้นมาเนี่ย ไม่เคยคิดถึงตัวเองเลยแม้แต่น้อย นะเราทำเพื่อให้เด็กเจริญเติบโตขึ้นมาเป็นคนดี นะฮะ เราไม่เก็บค่าเราเรียน เพราะว่าเราต้องการสอนบทเรียนให้กับเด็กว่าเราต้องรู้จักเสียสละต้องรู้จักให้ นะฮะ เด็กจะต้องมีเมตตา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเองเก็บเงินจากเขา เราก็ไม่ได้เสียสละอะไร เพราะฉะนั้นไม่เก็บเงินดีกว่าเมื่อไม่เก็บเงิน เด็กก็รู้ตัวครับ และเขาก็เข้าใจและเขาก็เริ่มมีความเมตตาทุกวันนี้ ไม่มีสัตว์ตัวไหนที่จะมาทำร้ายเด็กของเราเพราะเด็กของเรามีเมตตาตลอดเวลา นะฮะ และ ธรรมะจัดสรรจริงๆเราแค่คิดจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่มีเงินไม่มีอะไรเลยอยู่ๆเงินมันก็หมุนเวียนเข้ามาครับอยู่ๆก็มีคนมาบริจาคอยู่ๆก็มีคนมาช่วยเหลือเรา เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องห่วงอะไรไม่ต้องไปคิดอะไรเพื่อตัวเราเองเราคิดเพื่อส่วนรวมธรรมะจัดสรรเสมอ ยิ่งให้ เรายิ่งได้ ไม่ใช่เพราะว่าเราอยากจะได้เราถึงให้แต่ยิ่งให้ เรายิ่งได้ นะเมื่อเราช่วยเหลือผู้อื่นเราก็ได้รับการช่วยเหลือเราคิดดี ธรรมะจัดสรรทุกสิ่งทุกอย่างก็เข้ามานะขอให้เชื่อในเรื่องเหล่านี้เถอะครับว่า เราทำดี ไม่เสียอะไร มีแต่ความดีจะเกิดขึ้น และความดีนั้นก็ตอบสนองมาสู่ตัวเราด้วยถึงแม้เราไม่ได้หวังอะไรตอบแทนทั้งสิ้นนะครับก็อยากจะฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ
ครับ ท่านผู้มีเกียรติครับ ท่านปรบมือก่อนนะปรบมือก่อน ท่านเห็นอานุภาพพลังจิตของท่านอาจารย์อาจงแล้วนะครับ ว่าตอนเป็นเด็กนั้นท่านมีอานุภาพพลังจิตในทางที่ผิดใช่ไหมครับ เป็นนักมวยโดยธรรมชาติ ไปต่อยกับเด็กฝรั่ง แล้วก็มีความภาคภูมิใจในชัยชนะ ในตอนแรก แล้วจู่ๆท่านลองคิดดูนะครับพลังอะไรครับที่ทำให้เด็กหนุ่มคนหนึ่ง นะครับที่เคยเตะคู่ต่อสู้ต่อยคู่ต่อสู้ชนะ กลับเปลี่ยนความคิดได้ แล้วหันมาใช้สันติวิธี ตรงนี้หมายความว่าถ้าว่าตามหลักของพุทธศาสนากลับไปที่พลังห้าประการที่อาจารย์สนองท่านพูดไว้เมื่อตอนแรก ก็คือพลังศรัทธา พลังวิริยะ พลังสติ พลังสมาธิพลังปัญญา ท่านอาจารย์อารงได้เกิดพลังสติขึ้นมาก่อน คือการรู้ว่าคือการสติรู้ตัว ว่าเรากำลังทำอะไร พลังปัญญาก็เกิดตามมาคือความเข้าใจในเหตุในผล พอสมาธิเกิดความนิ่งความแน่แน่วแน่ของจิตมันเกิดนะครับ คุณธรรมอย่างอื่นก็เกิดตาม และโดยพื้นฐานท่านเป็นคนมีเมตตา เพราะฉะนั้นตัวเมตตาก็ออกมาหลั่งไหลออกมานะครับก็ปรากฏว่าเมตตาก็ออกของท่านมาก็ออกมาเรื่อยๆจนกระทั่งแม้วิกฤตจะผ่านไม่ไม่ใช่วิกฤตนะตอนเวลาจะผ่านไปท่านได้ผ่านประสบการณ์ชีวิตมามากไปเป็นนักการเมืองเป็นนักธุรกิจนะฮะแล้วในที่สุดก็ผันไปเป็นนักทำเพื่อสังคม ด้วยการตั้งโรงเรียนสัตยาไสบาบาเป็นโรงเรียนที่ฟรีใช่ไหมครับอาจารย์นะ ครับเด็กจะรับผิดชอบแต่เพียงแค่เครื่องนุ่งห่มพ่อแม่นะฮะแล้วก็ข้าวหนึ่งกระสอบเท่าไหร่จังนะใช่ไหมฮะแค่นั้นนะแต่ความเป็นอยู่ในโรงเรียนอาจารย์ดูแลหมดเรียบร้อย แล้วในที่สุดท่านก็บอกว่า กฎแห่งกรรมยุติธรรม อันนี้ผมพูดเองนะฮะก็คือถอดมาจากคำพูดท่านนะกฎแห่งกรรมยุติธรรมสังคมยุติธรรม เมื่อรู้ว่าท่านทำให้สังคมก็ให้กลับมา ผมเชื่อท่านร้อยเปอร์เซ็นต์ครับว่าคนอย่างท่านถ้าจะทำอะไรเนี่ย ไม่กลัวเป็นหนี้ เพราะท่านไม่ได้ทำเพื่อตัวเองแล้วสังคมก็จะมาช่วยปลดหนี้ให้ท่านเพราะเห็นประโยชน์จากท่าน นะครับนี่คือ เพราะฉะนั้นประเด็นที่จะนี่คือเรื่องที่เราทราบเราเห็นชัดนะจากผลงานของท่านที่ได้ทำ ท่านพูดดีครับว่ายิ่งให้ยิ่งได้ ผมมักจะได้ยินคำนี้บ่อยๆจากคนที่ทำงานเพื่อสังคม มานะครับว่ายิ่งให้ยิ่งได้ และวันนี้อาจารย์สนองก็เป็นคนยืนยันเรื่องนี้นะครับยิ่งให้ยิ่งได้ จากสมาชิกชมรมกัลยาณธรรมเพียงไม่กี่คนในตอนแรก ในตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ เป็นพัน นะครับขนาดมีที่ไหนครับมาฟังธรรมะต้องมาจองกันก่อนเนี่ย ไม่มี เมื่อวานนั้นคนโทรศัพท์มาหาผมจะขอมาที่นี่ด้วยผมบอกต้องจองก่อนนะ ผมได้ทราบไปอย่างนั้นว่าถ้าไม่จองเนี่ยเข้าไม่ได้ นะครับเพราะที่มันเต็มหมดเขาบอกถ้างั้นก็เดี๋ยวจะโทรจองไม่ทราบโทรจองหรือเปล่าท่านอาจารย์สนองครับพอดีเรื่องที่เราพูดกันในวันนี้ก็กลับมาที่อานุภาพของพลังจิต ที่ผมโยงเรื่องของท่านอาจารย์ณรงค์ว่าท่านเกิดพลังสติ ขึ้นมา ก่อนตอนที่อยู่ต่างประเทศ และจากนั้นก็เกิดพลังปัญญา แล้วไปฝึกสมาธิ เมื่อท่านได้สมาธิ แล้วพลังทั้งหลายที่เป็นคุณธรรมก็เกิดตามมา และความเข้มแข็งตัวนี้ก็ทำให้ท่านต่อมานี้แสดงพลังคุณธรรมออกไปได้ผลท่านอาจารย์สนองมีตัวอย่างพวกนี้อย่างชัดเจนนะอาจารย์ขอเชิญ
ครับ ก่อนจะไปถึงขั้นนั้นเนี่ยผมอยากจะเสริมท่านอาจารย์ทั้งสอง
ครับ
บางทีท่านผู้ฟังไม่เข้าใจหรอกครับอย่างที่ท่านอาจารย์อาจองค์ท่านบอกว่า ไอ้เสียงด่าเนี่ยเมื่อมันเข้ากระทบเนี่ย แต่ถ้าเราเข้าถึงขั้นความจริงสูงสุดมันเป็นการสะเทือนของไอ้มวลอากาศ เท่านั้นเอง ซึ่งอันนี้ผมไม่ได้ศึกษาอย่างท่านอาจารย์อาจองค์แต่ผมไปประพฤติปฏิบัติจนกระทั่ง ผมได้ยินเสียงเนี่ย คนคุยกันเนี่ยแต่ผมจับไม่ได้ว่าเป็นเสียงมนุษย์ นี่คือปรมัตถสัจจะครับ เมื่อใดที่กำลังสติของเรากล้าแข็งเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้น ด้วยเหตุนี้หนังสือตามรอยพ่อที่เขียนไว้ในบทสุดท้ายเนี่ย พูดถึงไอ้เสียงที่มันเข้ากระทบ โสตประสาทเนี่ยมันเพียงแต่ได้ยินแต่มันจับไม่ได้ว่าเป็นเสียงมนุษย์หรือเสียงอะไร แล้วมันก็ตกไปฮะ นี่คือความจริงแท้ของเสียง ท่านไปพิสูจน์สิครับนี่คือเรื่องจริงด้วยเหตุนี้ หนังสือเล่มนั้นเนี่ยมีคนขอส่งเข้าประกวด ผมไม่อนุญาต เพราะคนที่จะเป็นกรรมการแล้วมาตัดสินว่าสิ่งที่เราพูดไปเนี่ยมันเป็นจริงแท้หรือไม่เนี่ยเขาเข้าไม่ถึง เขาเข้าไม่ถึงเขาก็จะคริติไซส์ว่า พูดไม่ถูก
อาจารย์กลัว
แต่วันนี้ผมดีใจที่ได้ยินดร.อาจองค์พูดตรงนี้ครับ นี่คือของแท้ของจริงที่ผมอยากจะเสริม อีกเรื่องหนึ่งของท่านอาจารย์บรรจบท่านบอกว่าเมตตาเนี่ยมันสำคัญที่สุด ตอนนี้ต้องถามว่าสำคัญที่สุดระดับไหน ถ้าเป็นระดับโลกียะใช่เลย เพราะในการที่ท่านจะฝึกกรรมฐานให้เข้าถึงปัญญาเห็นแจ้งเนี่ยถ้าท่านไม่มีเมตตามันไปไม่รอด เข้าไม่ถึงครับด้วยเหตุเนี้ย พระในสายพม่าเนี่ยเขาต้องเจริญเมตตาก่อน และเอาเมตตาเนี่ยเป็นพื้นฐานที่จะก้าวไปสู่ปัญญาสูงสุด นั่นคือระดับโลกียะแต่ถ้าเป็นระดับโลกุตระถ้าเข้าถึงปัญญาสูงสุดไม่ได้ นิพพานไม่เป็นครับ เพราะฉะนั้นที่บอกว่าสำคัญเนี่ยสำคัญระดับไหน อย่างที่ท่านอาจารย์บรรจบพูดเมื่อกี้เนี่ยมันระดับโลกียะครับ ยังต้องเวียนตายเวียนเกิดในวัฏสงสาร แต่พอระดับโลกุตระแล้วต้องเข้าถึงปัญญาเห็นแจ้ง เมื่อเข้าถึงปัญญาเห็นแจ้งต้องกำจัดกิเลสที่ผูกมัดใจสัตว์เนี่ยให้หมดมันถึงจะนิพพานได้ครับ ถามว่าผมรู้ได้อย่างไรทั้งๆที่ผมเข้ายังไม่ถึง ครรลองแห่งธรรมเป็นเช่นนั้นครับ นะทั้งสังโยชน์ทั้งสิบตัวเนี่ยผมพิสูจน์มาแล้วตัวที่หนึ่งสอง มีจริงครับถ้าเรากำจัดได้หมดเป็นอริยบุคคลได้จริงครับ แต่ผมก็เบรกตัวเองไว้เหมือนกับที่พระโพธิสัตว์เนี่ย ท่านมีปัญญาเห็นแจ้งขั้นโลกียะครับ ท่านจะพัฒนาจิตวิญญาณของท่านเนี่ยไม่เกินสังขารุเปกขาญาณ ถ้าเกินเข้าไปแล้วเดี๋ยวข้ามโคตรภูญาณไอ้ความเป็นโพธิสัตว์เสียหายครับ เนี่ยต่างๆเหล่านี้มันถ่องแท้สำหรับผม แล้วอย่างที่เราบอกว่า บาปมันหนักบุญมันเบาเนี่ยแหละ